งามคือเจ้าบอ อันนี้เขาเป็นแม่เท่าของเป็นแม่เท่าบ้านค่อยนะคนเนี้ย น้องเขาบอกเจ้างามบ้านแม่เท่า
ป้าโทค่อยว่าบ่แม่นผู้สาวเว้าแหละเจ้าเลยเว้าน่ะ
อันนี้เป็นหมู่บ้านแรกนะครับที่เราผ่านบนเส้นทางการเดินทางครับไม่มีป้ายบอกชื่อหมู่บ้านครับเฮ้ยจริงเว้ยโอ้เราไปกันดีกว่าโอ้ ระวังไม้ติดรถค่อยเด้อไอ้โจ ค่อยๆค่อยเดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าเจ้าจะได้มาเป็นคนขับรถค่อยบ้างค่อยเมื่อยเมื่อยโอ้ย
อ๋อโสมโสม
โอมปอด
เป็นโสม
วิววิวสวยมากแล้วก็อากาศเย็นดีมากทุกคน นู่นคือเส้นทางที่เราเดินทางมานะครับไกลมากเขาลูกไหนก็ไม่รู้อะ ก่อนออกเดินทางครับก็มาเติมน้ำมันก่อนอันนี้น้ำมันลิตรเท่าใดสาวเฮ้ยอย่าเพิ่งตกใจดิสาว ลิตรเท่าใดอะจะ
แปดพันเก้าร้อยแปดสิบ
อ๋อนะ ผมจะต้องอ่านน้ำมันเตรียมก่อนเพราะว่าตามเส้นทางอ่ะไปอีกเมืองหนึ่งเมืองสัมพันธ์ผมไม่มั่นใจเรื่องปั๊มน้ำมันไม่รู้ว่าเป็นเมืองที่เจริญหรือเปล่าเลยต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะจริงๆแล้วจะออกไปจากชนบทเนี่ยคือต้องเติมให้พร้อมนะครับ เต็มถังเป็นเงินเท่าไหร่ลองเบิ่งเด้อ เฮ้ยหนุ่มยิ้มให้ด้วยนะ <laughs> หนุ่มจะเติมดีเซลเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ามาหาเนี่ย <laughs> อันนี้มาเติมน้ำมันแม่นบ่หนุ่มเนี่ย
เนี่ย
อ้าวแล้วมันมาเติมดีเซลมาเติมมอเตอร์ไซค์เติมดีเซล <laughs> เติมนู่นไม่กระส่วน เห็นสาวสวยแวะเลย ให้ไทยครับเท่าไหร่ มีรถไทยมาหลายบ่
เท่าไหร่
มาหลายนะเออ โอ้ยประมาณหกแสนกว่าหกแสนกว่านี่ก็เงินพันกว่าบาทนะ ประมาณพันสองนะครับทุกคน พันสองพันสาม เดี๋ยวเก็บกับเสมียนเนอร์เสมียนค่อยนั่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเจ้าตอบที่เสมียนค่อยงามบอ
งาม
อ่ะเจ้าเห็นแล้วเหรอ งามคือเจ้าบอ อันนี้เขาเป็นแม่เท่าของเป็นแม่เท่าบ้านค่อยนะคนเนี้ย
ฮะ
น้องเขาบอกเจ้างามบ้านแม่เท่า
ป้าโทค่อยว่าบ่แม่นผู้สาวเว้าแหละเจ้าเลยเว้าน่ะ
เออเจ้าเป็นสาวอยากสาวสาวผู้น้อยหรือสาวอาคาหรือสาวลาวลุ่ม
เราลุ่ม
ลาวลุ่มนะ
ไปแล้ว
เออเออเขย่าด้วยกบเอาเอาอีน้อยอีน้อยเดี๋ยวค่อยเจ้าเขย่าแรงเขย่าแรงเห็นบ่ใจล้นเนอะเออเอา ช่วยสาวเขย่ารถ <laughs> มันแหงเลยเออนะเป็นปลาห้างแท้ โอ้ใจตัง อันนี้ละปั๊มปิดจากโมงเนี่ย
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะเออมาเติมได้อยู่ เตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังอุคาม เกือบเจ็ดแสนเลยอ่ะ พอประมาณอีกแปดแปดพัน
แต่ก็เติมเงินอยู่อ่ะ
บ่เคย
อ่ะอะไรอูคุยอะไรกับน้อง
ถามว่าเติมเงินว่า โอ้ได้ถอนมาตั้งพันกีบ
เหลือเยอะอยู่นะ สนใจเด้อสาว
เลย
ไปครับทุกคนเดินทางออกจากเมืองบนใต้กันแล้วนะครับทุกคนไปสู่เส้นทางการเดินทางที่รับรองว่าสุดอีกครั้งหนึ่งครับการเดินทางของผมนะครับทุกคนไปเจอกัน กำลังถึงเส้นทางเลี้ยวไปยังบ้านนะพี่
เอ่อโอปาครับ
อ๋อ
ครับซึ่งขึ้นกับเมืองสัมพันธ์นะครับ
แยกมาจากเส้นทางเป็นลาดยางนะครับ
กิโล
เจ็ดสิบสองกิโลเป็นเส้นทางนี้ตลอดเลยพี่
ไม่ไม่มันอย่างนี้ก็ประมาณสักสิบโลมั้ง
อ๋อเราแล้วที่เหลือก็คือยิ่งกว่านี้
ครับ วัดดวงข้างหน้าครับ
อ๋อเนาะ
วัดดวงข้างหน้า
พี่โจนี้จัดให้ได้ถูกใจมาก พี่
เอ้าก็ไหนๆก็ set up รถมาแล้วไง
ลองเลย
เออโอ้
<laughs>
ก่อนอะไรเส้นทางสนามไฟบ้านเรา
เออนั่นแหละใช่
อืม
พี่ว่านี่มันโหดกว่ารถไม่ค่อยมีแบบนั้นบ้างดูแล้วเนี่ยพี่โจส่วนใหญ่เขาเดินทางกันบ่อยไหมเส้นเนี้ยผม
เอา
ก็ก็มาผ่อนรถเลย
ก็บ่อยอยู่นะเพราะว่ามันไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ
มีเส้นอื่นไหมพี่
เส้นอื่นมันอ้อมครับ
อ๋อเส้นนี้เส้นตรงเลยเนาะ
อ่าเส้นนี้เส้นตรงใกล้ที่สุดครับ
อ๋อติดต่อ
เอานะเราจะได้ลองด้วยว่าไอ้ set up รถมาแล้วเนี่ยอัปเกรดมาแล้วเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า
ได้พี่
เป็นเรื่องธรรมดา
นะครับ
นะไม่งั้นเราจะไป set up มาทำไม
ได้ครับแต่ว่ามีเสาไฟอุ่นใจนะพี่นะ ถ้าไม่มีเสาไฟนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยอุ่นใจ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับทุกคนเดี๋ยวดูบรรยากาศและเส้นทางที่เราจะเดินทางผ่านไปเมืองสัมพันธ์ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างน้องติดตามชมกันนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านแรกนะครับที่เราผ่านบนเส้นทางการเดินทางครับไม่มีป้ายบอกชื่อหมู่บ้านครับแต่ว่าหมู่บ้านเนี่ย รั้วเอาฟืนมาตั้งไว้อยู่ข้างๆถนนเลยแล้วก็มีรั้วไม้ไผ่ บางบางหลังนี่เป็นราคาสังกะสีแล้วก็
มองมองครับมองมอง
เป็นมงนะพี่นะ
มองครับ
เป็นมงที่พี่จบเป็นมงเมื่อกี้เห็นคนผมไม่แน่ใจชุดแต่งกายเขาว่า
ครับ อืม
สีแดงเหมือนกันหมดเลย
ไป
แดงคนลูกลัง โอ้เนาะ
จะอยู่กันอย่างนี้นะครับริมถนน
แต่รถผ่านไม่เยอะครับที่ที่ผมขับมาผ่านมาสองคันได้รถใหญ่นะครับแต่รถรถเล็กนี่ไม่แน่ใจ โอ้หนุ่มมงสูงขนาดนี้พี่ โอ้นี่เป็นอะไรเขาอันนี้น่าจะเป็นพิธีกรรมเขาเขาเอาเอาเสาแล้วมาว่าเอามาผูก
ใช่ ครับ
กูรู้ไหม อ้าวกูเข้าชานเนี่ยจะถามหน่อยสนิทกับคนม้งเนี่ยเขาเอาเสานี้มาผูกทำไมเนี่ย
ไหน
เนี่ยตามข้างๆเนี่ย
ตรงนี้จะน่าจะเป็นกระโมแล้วอ่ะ
เอาเป็นขโมยแล้วนะพี่เนาะ
อ่าสูงสูงนี่กระโมแล้ว
อ๋อขโมยน่าจะเป็นมัสมั่นไทยคนนี้
อ่า เป็น
อ๋อ น่าจะเป็นรั้วปลูกผักอะไรนะครับ โอ้หนอ
โอ้
เอาหมูน้อยกับข้าววันนี้
ต้มน้ำปลาเปล่า
หั่นเลยพี่ หมู่บ้านใหญ่พอสมควรเลยนะครับ อันนี้หมู่บ้านแรกนะครับเพื่อเรามาจากอ่า ออกจากเส้นทางหลักเนี่ยไม่ไม่ไกลนะครับ
อันนี้เป็นบ้านอาขาเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ ชื่อบ้านที่นี่ก็จะเป็นแปลกๆไม่ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเขาจะเป็นภาษา อาขา
ครับ
อย่างบ้านพิกเจอร์กับพิกเจอร์ใหม่พิกเจอร์เก่ามาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะ
ครับ
นี่ครับเนี่ยบ้าน อาโจน้ำปอเห็นไหมบ้านพี่อะเนี่ย
อ่า ว่าว่าอา อาโจ
บ้านอาโจน้ำปอ
อาโจนะปออ๋อ
<laughs> บ้านพี่นะเนี่ย
ปาดอก
เออปาโท
มีมุกแต่ว่าเส้นทางที่ดีนะครับเนี่ยเป็นลาดยางตั้งแต่ก่อนน่าจะเป็นบ้านอาโจน้ำปอนะครับพี่พี่โจว่ามีไปถึงไหนครับอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม ก็ไปถึงเมืองสัมพันธ์นะครับ
อ๋ออย่างนี้นะพี่ลาดลาดยางเงี้ยอ๋อ
ครับครับ เป็นเมืองสัมพันธ์
ดู
ครับ
ปลูกบ้านบนเขาอะไรด้วยนะครับอันนี้จะเป็นโซนอาคารนะครับพี่โจบอก
อืม
คนก็นั่งอยู่ขอบถนนแบบเนี้ยเต็มเลย
คือถนนมันค่อนข้างจะยังยังดีเนื่องจากยังไม่มีรถบรรทุกวิ่งนะครับ
<laughs> อ๋อ
ถนนก็ยังไม่พัง
อ๋อ
นะฮะแต่เกิดรถบรรทุกวิ่งปุ๊บเมื่อไหร่พังทันที
ดูวิถี อืม
ครับ
ครับดูดูดูนะครับถนนยังเรียบอยู่นะครับตอนนี้กริบเลยอ่ะ
อ่าเนี่ยอาขา
เออนั่งเลยครับ
นี่อาขา อันนี้ก็อาขาเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ค่อยจะ อันนี้ละเขาบอกว่าชุดอาขามันแพง นะครับชุดแต่งกายมันแพงเขาก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยใส่กัน
อ๋อครับ
นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยไปซื้อกันมันแพง นะ
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยที่เขามีกันเนื่องจากว่า เนี่ยอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยว
นุ่งกระโปรงนะอากาศที่นี่นะ
อืม
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคือเขาทำด้วยด้วยมือเขาเองอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เขาพัฒนาการมาแล้วก็ไปซื้อผ้ามาตัดอะไรประมาณประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับเลยบอกมันแพงเขาเลยไม่ใส่
เออ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับแต่ว่าเวลาที่น่าจะทำได้เร็วกว่าปกติตอนแรกคาดการณ์ว่ามันเป็นทาง
ครับ
ยากเหมือนตอนทางเข้ามาแต่พอเจอทางนี้รู้สึกว่า น่าจะไม่ยากนะพี่โจนะ
อ่าน่าจะได้อยู่
รถไฟก็อาจ
เดี๋ยวเจอเจอวิวสวยๆก็จอดกินกาแฟกัน
ถ่าย เออดิบดิบหน่อยอยากอยากกินอยู่
ครับ ครับมีฮะมีมี
<laughs> นะ
มีจุดสวยๆครับ
โอเคครับเดี๋ยว
เราเรามาเช้าทะเลหมอกเยอะนะตอนนี้
อืมอากาศดีตลอดใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ใช่ใช่อากาศดีครับ
ได้ครับโอ้นี่ก็ยังมีอยู่นะแต่ว่ามันอยู่ตรงบริเวณโซนที่เป็น วิวริมภูเขาตอนนี้เราอยู่บนทางไงมันยังไม่มีริมภูเขา
ตอนนี้เวลา นะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านะครับ
จะเที่ยง
อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศา
ครับ ไม่
สบายสบาย
ไม่ต้องเปิดแอร์เลย
ไม่ต้องไปไหน นะครับ
แต่เราเดินทางกันต่อนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวดูบรรยากาศปลายทางครับเดี๋ยวถ่ายทอดเรื่องราวให้ได้ชมนะครับ ทุกคนดูนี่
ครับ
กูคุยกับน้องเขาหน่อยดิ
สบายดี อันอันบ้านเฮาบ้านหยังนี่เนาะ เออปะจี
เออ
อ๋อจากจากนี้ไปเออปลาไก่บ่ จากนี้ไปเออปลาไก่บ่ บ้านเออปลา
ไม่รู้แล้ว เบรกไม้ดูคนหน้ามั้ง คนบ้านนี่จะเอามาจะเอาไม้
ขอบใจเด้อ
จะเอาไม้ตีหัวหัวหัวเราไปนะ
บอกพี่โจละ
หนักแต่เล่นโทรศัพท์ด้วยธรรมดามากอูดู
ชิลเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม้ตี
เล่นเฟซไปด้วยป่ะเนี่ย
เนี่ยเขาจะไม้ตีรถเราประมาณเนี้ย
กูฟังเพลง
สบายดี สบายดี เออ
นักบ่นักบ่ไอ้ซอยแบกบ่
เออปลาไก่บ่เออปลา
บ่ไกล
อ่าบ้านเจ้าอยู่บ้านไหนบ้านไหน
วะ
บ่อยู่บ่จีอยู่
เออจะบุจี
ไปไปยามได้ปะ
อ๋อ
ไปดิ้นได้ปะ
ไอ้ไอ้เบียไอ้ไอ้เบียกซอยบ่ ฮะ
ให้ไอ้ให้ไอ้แบกช่วยบอลแล้วเจ้าขึ้นรถ
ไอ้ไอ้แบกซอยบ่
บ่เป็นยามบ่ไกลแล้วนี่
อ๋อบ่ไกลแล้วนี่ว่าเป็นหยัง
เออ เออน่ารักเลย
เอออ่าขอบใจขอบใจสนะ
แต่งงานยังน้องสาวแต่งงานยัง
อย่าบ่ยาม
ยังเออ
ว้ายขอเบอร์ได้บ่ เออขอเบอร์ได้บ่
นี่เราจะชอบด้วย
เอามากะสิแบกซอยโค้งหนึ่งขอเบอร์ได้บ่ ฮะ
บ่ได้
โอ้ยโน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 
เออไปเล่นบ้านเลยปะ
โอ้ย ไปเล่นเครื่องจอได้บ่
อืม ไปเลยไปเลย
ไปเลยวะ
บ้านบ้านหลังไหนไม่รู้อะกว่าจะไปถึงจะดูก่อนถ้าสมมติเราไปถึงเร็วเดี๋ยวเราจะไปรอถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นว่าไกล
โอ้
เราก็จะไม่รอน้องเขาบอกว่าไม่ไกลเออน้องพ้องคนนี้น่ารักเว้ยโอ้
อืม จอดจอดเลยดีกว่าจอดเลยดีกว่าอัน
อ้าว ไปพี่เดี๋ยวพี่โจ
จอดเลยดีกว่า
ใจเย็น น้องขึ้นรถไปน้องขึ้นรถมาเร็ว <laughs> เอาจริงเหรอเนี่ยวันนี้ อ่า
มาไปแบกช่วย
เฮ้ยจริงเว้ยโอ้เราไปกันดีกว่าโอ้ ระวังไม้ติดรถคอยเด้อไอ้โจ
เอาย่างมาดิ อ้าว
เออเอาไว้จริงเว้ย หัวเราะอะไร
ไลฟ์สดอีก
ไลฟ์สดไลฟ์สดอีก
เดี๋ยวสวัสดีครับ
เออเอาถ่ายเซลฟี่ด้วยนะโอ้ยเบาเท่ากับสาววัยทีน
ว้าวเน่
โอ้ยขำเด้
ไม่เอาไม่
เดี๋ยวเขาเขาเขาถ่ายเขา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 ถ่ายด้วยนะ อันนี้ดาราจากประเทศลาวเด้อน้องโอ้ยน้อง เอา TikTok
อ้าว
โอ้แล้ว TikTok ได้เว้ย
โอ้
โอ้ โอ้แน่นอน
โอ้
ไปเว้ยอูไปรอตรงบ้านตรงกันดีกว่าไป เฮ้ยน้องคนนี้คุยรู้เรื่องนะเนี่ย เจ้าเป็นอาคา
โอ้เจ๋ง
สาวเจ้าเป็นอาคาบ่ สาว
สาวจะเป็นอาคา
อาคาอาคาอย่างอ่ะ
มูจิมูจิ
โอ้ยอาคามูจิ
สาวมูจิ
เออแต่งตัวแบบดั้งเดิมอยู่
สาวมูจิ
น้องน่ารักมากเลยนะครับทุกคน ให้พี่โจเมื่อยให้เข็ดอีกไหม ห้ารอเด้อกินฝุ่นไปก่อนเด้อ
ไอ้รอกันด้วยดิ
ไอ้ไอ้โจกินฝุ่น
โอ้
สาวชื่ออย่างอ่ะ
ยรอกันด้วยดิใจเย็น
โอ้ยพี่โจรถมาลบก่อนนะ
เอารถมาลบน้อยลบน้อย
พี่โจกินฝุ่นก่อน ไกลอยู่น้องบอกไม่ไกลน้องบอกไม่ไกลครับ เดี๋ยวไปถ่ายเราก่อนเราก่อน คือบรรยากาศดีมากเลยอุ้ยขับรถไปรถไปมันก็ไกลอยู่แหละอีกหนึ่งโค้ง ให้โจก่อนไอ้โจไปไปจีบสาวผู้เดียวเลยอ่ะ เออนะ
โอ้ไปขับรถไอ้อาร์ตมาแบก
มามามา เปลี่ยนมือแล้วเนี่ย
ไอ้โอ้ไปขับรถไอ้อาร์ตมาแบกคนหนึ่งช่วยกัน
อูขับรถไป
ไปไปขับรถ
อูขับรถไปมาเนี่ย อูขับไม่เป็นเนี่ย
อาร์ตไปขับเอา
<laughs>
อาร์ตไปแบกคนโน้น
อ้าวเหรออูขับไม่เป็นเนี่ยสาวเจ้าชื่อหยางเนี่ย ฮะ ชื่อหยาง ฮะ
จีจ้ะ
เจ๊เจ๊จ๋า แฟนบอกว่าหรอ
โยไปรถ
ไปรถไปรถเอารถจอดดิรถจอดดิไอ้อูไม่ขับรถมาแล้ว
เขาบ่เป็น
เอ้ยอูก็ไม่ขับรถเลย
เห็นสาวทิ้งรถเลยใช่ไหมเนี่ย
เออไม่ทิ้งหรอกพี่ หาสาวง่ายกว่าหาเอ้ยหารถหาหารถยากกว่าหาสาว เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านน้องครับไปดริฟกาแฟกันดีกว่าอูนะ ไปโอเคไป
ไปที่คันเร่งตัวนี้เบรกเอากระทืบกันดิ
ทะเลกันเทก่อน อากี้เจ้าบอกว่า
อูบอกว่าเบรกอยู่ซ้ายคันเร่งอยู่ขวาอูว่า
อ้าวเบรกอยู่ไหนเบรกอยู่ซ้ายไหนเบรก
เบรกตัวนี้เบรก
เบรกอยู่ตรงกลางอ่ะเบรกอยู่ซ้ายคันนี้อยู่ขวา
บ้าธรรมดารถอันรถอันนั้นมันจะมีตัวนี้
รถพ่อเจ้ายังไง
รถ
รถพ่อเจ้ามีคาร์ดหรอ
รถพอ มีคาร์ด
เจ้าขับคาร์ดได้เจ้าขับไอออโต้ง่ายมาก
อันนี้เร่งอันอันนี้เบรก
จริงๆเออ เออ
ต้องใส่ตีนเดียว
ตีนเดียว
โอเคแล้วเวลาตีนก็นี่พอบอก
เออพอเจ้าไม่ต้องเหยียบมันก็พุ่งแต่ก็เจ้าเจ้าค่อยเบรกมันก็ มันก็ไหลแต่เจ้าก็ค่อยแตะมันก็ค่อยไหลแล้วจะไป
แล้วอันนี้เด็ดโตตัวดีตัวพี่ยังไม่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอดใส่เกียร์เกียร์ไม่ยากเสียเกียร์ใส่ตัวเดียวแล้วไปเลย
ตัวไหนตัวดี
เออตัวดีตัวเดียว
ดึงลงมาเลยมั้ง
เออกดไอ้นั่นมันจะมีตัวกดเดี๋ยวค่อยขึ้นไปอ่ะเจ้ารู้จักเบรกอะคันเล็กนะ จะรอดไปเลยให้อูขับรถเนี่ยทุกคน คือต้องสอนมาไงไม่งั้นมันนั่งสบายอยู่คนเดียวมันนั่งหลับกลนอยู่นั่นแหละ อ่ะ
โอ้โหเอาขึ้นอะไรนี่นะ
ไม่เคยใช้ไฟฟ้างัดขึ้นดิ
อันนี้เลย
อันบนที่เอออะไรแล้วเจ้างั้นยังไงอะเออ
เออขับรถพี่เนี่ยครั้งเนาะมา
อ่ะเหยียบเหยียบตีนเหยียบเบรกไว้ก่อน
ต้อง แม่ไปก่อน
เออเหยียบเบรก
เพลงจำจำ
เออเบรกไม่เบรกค้างมันถึงจะไอ้นี่ได้อ่ะ
อ่ะ
เจ้าเจ้ากดตรงนี้เดี๋ยวมือเจ้าเดี๋ยวมันมีตรงปุ่มตรงนี้ เห็นป่ะเจ้าต้องกดตรงนี้ถึงดึงห้ามดึงมาไม่งั้นมันจะเหมือนมันล็อกกดตรงนี้มันจะคลายล็อกอ่ะเจ้ากดเบรกไว้นะ
โอเค โอเค
มันจะอย่างนี้คือตัวดี
โอเค
เจ้าจะมาเพิ่งค่อยๆปล่อยเบรกทีละหน่อยตีนอยู่กับเบรกพอ
โอเค
อ่ะลองค่อยๆปล่อย ปล่อยเบรกดิปล่อยดิยังไม่ปล่อย
ไปแล้ว
เจ็บคันเร่งเบาๆเอาไปแตะคันเร่งเบาๆ
เอาคันเร่งทำไมไม่ไป
มันมันเบรกเหยียบคันเร่งกดยังไม่เหยียบเลยค่อยๆเหยียบทีละนิดทีละนิดอย่ากระตุกเออพอพออ่า แค่นี้พอคันไอโจมันไม่ต้องเร่ง คือไม่ต้องใส่เกียร์เลย อ่าเราค่อยๆเตะเบรกค่อยๆเตะเบรกเบาๆฟังพี่ค่อยๆเตะเบรก
เออโอเคอันนี้
ลองเออค่อยๆดิค่อยๆเจ้าต้องได้คุ้นเคยก่อนอ่ะ
โอเค
อ่าโอเคมันไม่ค่อยมีรถขับได้อยู่ถ้ามีรถมาเจ้าต้อง ชะลอ เออแค่นี้เองพวงมาลัยเออ ไม่ยากเลยอันนี้มันดังแค่ belt เราจะไม่ใส่
ใช่
รถมี winch ไม่ต้องกลัว safety พร้อม นะเดี๋ยวจะไปหาสาวบ้านอ่าค่อยๆแตะเบรกโค้งเคยเข้าอยู่
โอ้ยเคย
อ่าค่อยๆแตะเบรกเนี่ยชะลอแตะเบรกปกติเออแบบเออค่อยๆดิ
เอาค่อยๆค่อย
เบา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  มันแค่ตรงโค้งอ่าตรงโค้งนี่ค่อยๆหน่อย เจ้าแตะเบรกพอให้รถมันแซงไปก็พอแล้วก็รถมันมาแค่นั้นแหละ เออแค่นั้นแหละอย่าอย่าขืนพวงมาลัยค่อยมันง่ายกว่าไหม
ง่ายอยู่
เออเอา ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าเจ้าจะได้ว่าเป็นคนขับรถค่อยบ้างค่อยเมื่อยเมื่อย ระวังเด้อไอโจไปไหนเราไม่รู้อะรอไอโจเออนี่แหละขับเป็นแล้วโอ้เออนั่นแหละเดี๋ยวไอโจอยู่นั่นเลย ขับคนเดียวได้ปะถ้าไม่มีค่อยเนี่ย
ได้ได้ได้
<laughs> ไม่ค่อยว่าไม่ได้มันภูเขาเอ้าเปลี่ยนมือทางบ้านแล้วเบรกค่อยเบรกค่อยดิ อย่าไปวิ่งอย่าไปชนอย่าไปตำไม้
เอออย่ากลัว จะเจอเห็นอยู่เห็นอยู่ได้อยู่
ไปชนพี่โจนะ ออกขวาหน่อยขอให้ออกขวาหน่อย
อู้เขาออกไหน
เบาๆเบาๆค่อยเตะเบรก สวัสดีโอ้ขับรถอยู่ใจเย็นๆไอ้ไอ้คนละคันขับรถ
รถข้างหลังมาเพียบเลย
อ๋อเหรอ
โอ้
โอ้เปิดประตู
ฮะ
เปิดเปิดเปิดล็อกเปิดล็อกเออ
ปะเต
เออ
โอเค
ให้ขับไปก่อนใจเย็นโอ้ให้ขับไปก่อน
อ่ะไป
ไปรถไปรถไปรถ
แอบแอบหน่อยนึงก่อนปู
เออ จะไม่หลบให้พอดีพอดีอ่ะ
อู้ยังกะยังว่าบ่ได้สำนีนะ
อ๋อมีรถจีนด้วยโว้ย
ไป
เอาพี่แน่มาครับเลย
ขับไปดิตามน้องไป
ให้อู้ขับวันนี้มั่นใจบ่
เออที่หน่อยที่หน่อยไปถึงหมู่บ้านเขาไปกินกาแฟ เออเอา
เอ่อหมู่บ้านเขามีคนตาย
อ๋อเหรอ
เอาเหรองั้นไปดีกว่า
ครับเราไปนี่เลยดีกว่า
อืม
เออเอาเอาอ้ว
เป็นมูจี้ครับ
มูจี้นะ
ครับมูจี้
อ๋อที่เขาแบกไม้นี่คือเขาไปทำบ้านหรือไปทำพิธีหรือ
ไปทำบ้านครับ
อ๋อ
อ่า
แบ่งให้พี่พี่แน่
จอดนี่เลยโอเคเดี๋ยวพี่ขับไปดีกว่าอ่ะเจ้าจอดนะเออจอดเสร็จแล้วเจ้าก็อย่าเพิ่ง
อืม
เออ
เจ้าต้องเข้าเกียร์ว่างบีบนี่แล้วก็ดึงไปตัวพี เออต้องเหยียบเบรกค้างไว้หน่อยเวลาเหยียบเออแล้วก็ดึงอ่าโอเคเจ้าลงได้ อ่ะ ตามนั้นอ่ะย้ายย้ายวงครับไม่แวะพี่โจไม่อยากให้แวะบ้านสาวกลัวนานไงเลยแกล้งแกล้งแบบออกบายให้เราไปต่อ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับผ่านหมู่บ้านนี้ดูบรรยากาศพอ พี่โจ
ครับ
เปลี่ยนมือนะ
หึ
เปลี่ยนมือแล้วเป็นผมแล้ว
เอาละ
เออเออ
โอ้
พี่โจดูดิคลาสสิกมากขลังมากดูดิเขาแบกแบกปืนแบกอะไรกันนะ
ครับ ใช่ใช่เขาเอาไปช่วยงานคนตายมีคนตายในบ้านเขา
อันนี้ อ๋อเหรอ
ครับ ครับแต่น้องน้องคนนี้เขาน่ารักนะครับ
เขาพูดได้อ่ะ
ครับ คือคุยกับเขามาเมื่อกี้ ก็จริงๆแล้วก็อยากจะแบกไปถึงหมู่บ้านเขานะแต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเขาไม่อยากให้ไปถึงหมู่บ้านเขาอาย
อ๋อเหรอ
นะครับเขาอายเดี๋ยวจะหาว่าเขามีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ปกติแล้วเขาเขามีแฟนเราต้องไปจีบเขาที่บ้านก่อน
อ๋อเหรอ
นะครับ
ไปเด้อ
อืม
น่ารักมากเลยไว้มือหน้ามาเลยน้องจ๋า
สาวกำลัง
อืมดูดูฝั่งนี้บ้าง
อืม
โอ้ โหอ่ะดูดูหน่อยพาคนดูเบื้องหน่อย
สบายดี
สบายดี
โอ้แข็งแรงเนาะ
แข็งแรงอีหลี
ตามรถสิบล้อเลยแบบนี้ อืม ดูรองเท้าดูรองเท้าโอ้โหเป็นเราเนี่ยเดินไม่ได้ไหวเนี่ยรองเท้าสูงขนาดนี้
อืม
สบายดี
อันนี้ก็สวยนะ
อ่าสวยครับสวยสวย
เอออันนี้น่าแต่งงานกันนะน่าจะแต่งนะ
อ่า เป็นสาวเผ่ามูชีครับ
ดูถามว่าอันนี้แต่งงาน
แต่งงานหรือยัง นี่ยังไม่ได้แต่ง
โอ้ยสวยด้วยคู่นี้สวยด้วยเนี่ย
น่าจะเป็นสาวอยู่ในหมู่บ้าน
อันนี้คือสาวแท้เลยเนี่ยพี่โจอกหักแล้วพี่โจไปจองน้องคนแรก
อืม
เอาไม่เป็นไรครับผมรักเดียวใจเดียวอันนี้ผมไม่อัน
สิ้นแล้วเขามีเขาจะมีอัน
อะไร เออ
ปอกขาเขาอีกเนาะ
ใช่ใช่
อ่านี่สร้างความสัมพันธ์ <laughs> เอา
เอาน้ำให้
อ่านะ
ผมเป็นยัง
นี่เรากินกินกินเอากินเอากิน อ๋อเขาบอก
โอ้มันไปให้มา
ยังอ่ะ อ๋อไปให้มาเนาะ
เออมันไปให้มา
ไปเก็บ ไปเก็บพวกหอมพวกกระ
นี่
กระชายกระเทียมโอ้ย
อ๋อโสมโสม
โสมปอด
เป็นโสมเจ้าดิ
มาจากไหน
มันไม่มีถุงตีน โอ้อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
ปอด พี่อยู่พี่
โอ้หลายเนาะ
เดินมาเด้อ
มาจาก
เออบะเฮือนอยู่ทั้งหน้าบ้านเจ้าทั้งหน้านี่บ่
เพื่อน
แม่นบ่อ๋ออุ้ย งามหลายนี่นะ
เออ
อ๋อ
งามนะ
เอลูเด
อ๋อ
คือกัน
เออ
คือกัน
นี่
ดูหูหูเขาจะยานนะครับมันหนักเพราะมันหนักมันจะหิ้วลง
อ๋อโหยเออ ใช่ใช่เขาจะคล้องคล้อง
อืม
คล้อง
โอ้ยเด
งาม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  ไปไปยางเมื่อเมื่อ
เออเออ
ไป
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านเตอกาครับห่างจากบุญใต้นี่คือห้าสิบกิโลเห็นเสาเสากิโลเมตรไหมครับน่าน
ใช่ ครับครับ
แต่ว่าพี่โจบอกว่ามันจะมีเส้นทางที่ไปบ้านมูจีจริงๆ
ครับครับ
ซึ่งจะต้องไปตรงเส้นทางไหนพี่โจ
นู่นฮะเห็นไหมเห็นเขานู่นไหม
ภูเขานู้นน่ะ
ครับ
ปาทิโท
อ่าอยู่หลังเขาลูกนี้นะครับ
อ๋อ
นะครับเป็นบ้านชนเผ่ามูจี้ อ่าชนเผ่ามูจี้ในตรงนี้จะมีจะมีสองบ้านนะครับบ้านนี้กับบ้านข้างใน
อ๋อเอาที่เราเจอนั่นคือเขาบอกเขามูจี้มูจี้นั่น
นะครับ ใช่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 
นั่นก็ใช่อยู่เนาะ
ใช่เป็นเผ่ามูจี้
เป็นชนเผ่ามูจี
ครับ
มูจี้อ่ะ
ครับเอกลักษณ์เด่นๆก็คืออ่าหมวกของเขาทำด้วยผ้า
ครับ
ผ้าเป็นแผ่นนะครับ
อืม
แล้วก็มีดอกไม้คล้ายๆ
อืม
ผ้านะครับแต่เพื่อเป็นเป็นทำเป็นดอกไม้สีแดงนะครับที่ปักที่ที่หัว
อ๋อ ครับ
ครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของมูจี้
มูจีค่ะ
ครับ
นี่ถ้ามีโอกาสไปนู่นเลยนู่นหลังภูเขา
หลังภูเขา
<laughs> เสียดายไม่ใครพูดมูจีเป็นเมื่อกี้พูดกับคุณป้าตรงนั้นแล้วก็เขาก็ฟังไม่ออกนะ
ใช่
เออ
คือเขาอยู่กับธรรมชาตินะครับ
ครับ
เนี่ย เวลาตอนเช้านะครับเขาก็จะไปไปไร่เขาก็เดินเป็นแถวไปเลย
อืม อ๋ออย่างนี้นะพี่นะ
หกเจ็ดคนน่ะเดินเป็นแถวนะครับ
ก็คือเดินอย่างนี้นะพี่นะอืม
ตอนเย็นก็เดินเป็นแถวกลับมา
เดินแถวกลับมา
เดินเรียงแถวนะแถวเขาเรียกแถวตอนเรียงหนึ่งนะ
ครับ ครับอืม
<laughs> เออประมาณนั้น
เออเนี่ย
นะครับ สวยฮะสวยเป็นเป็นบ้านชนบทที่
ก็จะ สวย
อ่าอยู่กันแบบพอเพียง
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทางทางเมืองทางแขวงเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันเขา ให้เขาสร้างเศรษฐกิจให้มันให้มันดีขึ้นโดยเฉพาะด้านของสาธารณสุขนะครับถ้าสาธารณสุขดีการทำมาหากินก็จะดีขึ้น
ครับ
สุขภาพแข็งแรงไงครับ
ครับอืม
ครับเป็นอย่างนั้น นะ
นะอืมไว้เดี๋ยวมีโอกาสก็จะได้ไปพบ
ครับ
ขอปลูกชาเลยต้น
อ่า
อืม
ชา
อ่า
นี่ภูเขาช้าเนี่ย
ครับ
อืม
เป็นชาเก็บชาขาย
โรงเรียนนี่วิวหลักล้านเลย
เออ
อืม
นี่ยังวิวนะเรามองไปก็คือวิวของหมู่บ้านเนี่ยตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับเนี่ย
ใช่
ทุกคน พี่โจพามากินกาแฟที่ไหนก็ไม่รู้บอกอยู่ดีไม่เปิดรั้วบ้านเขาดูดินี่นี่เป็นเด็กเปิดประตูแล้วพี่โจเรา โอ้ พี่โจ
ครับ
เขาไม่ด่าแน่นะโอ้
ฮะ อะไรนะ
เขาไม่ด่าแน่นะ
ไม่ด่าหรอกไปเถอะรับประกัน
ไม่แล้วรถไปได้เปล่า
ได้
บ้านใครก็ไม่รู้
<laughs> อย่างน้อยๆผิดผีก็ไม่ได้กลับบ้านกันแล้ววะ
ตรงนู้นก็มีโต๊ะนั่งกินกาแฟอยู่อ่ะพี่โจบอกว่าอยากให้ไปกินกาแฟบนบนยอดดอยพี่โจจะมาซื้อที่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่โอ้วิวมาก
แต่ว่ามีหมาด้วย โอ้โหเขาได้จริงว่ะ มีรถเครื่องสองคันโจไปคุยได้ยังเนี่ย คือพี่โจเขาก็จะมาพูดรายละเอียดเรื่องการท่องเที่ยวที่เราผ่านมานิดนึงครับก็ ไปติดตามชมพี่โจด้วยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าพี่โจเนี่ยเขาก็อยากจะนำเสนอในช่องทางผ่านโซเชียลบ้างนะครับ เพราะเพราะอยู่วงการโทรทัศน์มานาน ผมเองก็ถ้าไม่ได้พี่โจมาเนี่ยคือมายากนะอูนะ
แม่นเฮาบ่ฮู้ซ่องนี่
เพราะว่านี่คือ มันต้องมีใบเบิกทางที่จะมาในดินแดนลี้ลับแล้วก็ดินแดนดิบๆเนี่ย
อ่ะ
นะเดี๋ยวเราลงไปกินกาแฟกาแฟกันก่อนครับได้พูดคุยกับพี่โจดูวิวตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ไปกันต่อนะครับเพราะเวลาเรายังอยู่อีกเยอะนะครับ
ลงรถกัน
เพราะว่าสามชั่วโมงเลยเนาะจะถึง
ใช่
กระท่อมบนดอยครับของคนที่นี่นะที่ผมเข้ามากับอุคำครับ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยไหมเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูแล้วก็ปลูกผักผักก็ต้องล้อมรั้วด้วย กิ่งไม้ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวหมูไก่จะกินหมด เส้นทางที่เราเดินทางเนี่ยผ่านเข้ามาน่าจะเป็นเส้นทางที่ ค่อนข้างไม่ค่อยมีรถ ผ่านไปผ่านมา แต่ว่า ขออนุญาตเขามา นั่งพักนิดนึงครับ เพราะว่ามันไม่มีจุดพักรถเนอะ เด้อขอล้างเครื่องหน่อยเด้อ <laughs> ให้อูคำมาล้างเครื่อง อูมีห้องน้ำด้วย อูรอดแล้ว <laughs> คืออูคำทำน้ำทำน้ำปลาแตกใน <laughs> กล่องเก็บอาหาร
ดีนะที่มันแตกในกล่องเก็บอาหาร
เดี๋ยวให้มาม่าเขาไปกินบ้างแบ่งกัน
คันถ้ามันแตกในรถนี่ยุ่งเครื่องเลย
เออแล้วเขาก็เลี้ยงเป็ดมีฟงมีฟืนด้วยนะอูเนอะ
ดูวิวสิ
วิววิวสวยมากแล้วก็อากาศเย็นดีมากทุกคน นู่นคือเส้นทางที่เราเดินทางมานะครับ ไกลมากเขาลูกไหนก็ไม่รู้อะ แล้วเส้นทางที่เราจะไปคือเขาลูกนี้ครับ ที่มีสายเสาสัญญาณ อาโทรศัพท์แล้วก็สายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเลาะกันไปตามนู่นเลยอีกไกลนะก็จะถึงเมืองสัมพันธ์ใช่ไหม โอ้นะ นี่คือวิถีชีวิตของคนบนดอยครับที่เราได้มาเห็นครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนู้นแล้วเราก็จิบกาแฟกันครับ ทางขึ้นเขาก็แบบนี้เลยนะเนี่ย ไปสุดอยู่ที่อันแน่ทัวร์นะครับ อ่ะฝากการทางของผมไว้ในอ้อมกอด <laughs> อ้อมใจของพี่น้องคนไทยคนต่างประเทศหลายๆคนด้วยเด้อ คือถ้าไม่สุดคือไม่ใช่ผมผมนี่ต้องสุดนะครับ และสำคัญถ้าไม่ได้พี่โจพามานี่คืออาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าการเดินทางมาแต่ละจุดนี่คือมันเส้นทางดิบๆเนี่ยคือเส้นทางเรามา อันนี้คือเราขอเปิดรถเขาแล้วขอเข้า มานั่งเบรกตรงนี้เห็นไหม นี่ต้องมาหน้าฝนนะครับ จะเห็นป่าเขียวๆเห็นการปลูก ไร่ พืชของเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมในเส้นทางที่รถไม่ไปไปไม่ถึงต้องรถจอดตามแนวข้างทาง แต่มันไม่ค่อยมีที่จอดเพราะมันยังไม่ใช่ เมืองท่องเที่ยวนะ แต่ว่าเราจะมาหาชนเผ่าที่ดั้งเดิมที่เรา มาถึงที่นี่นะครับทุกคน อ่ะ โอเค เดี๋ยว กินกาแฟก่อนแล้วเดินทางกันต่อนะครับทุกคน เย่
อันแน่ออนทัวร์ กับเส้นทางอันยาวไกล ก็พร้อมปีนไป แม้จะล้มลุกคลุกคลาน ปัญหาที่เข้ามา ก็พร้อมก้าวผ่าน ไม่มีวันวานให้แก้ไข มีแต่วันใหม่ให้ก้าวเดิน